ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 631 ปะระมะมะละ หมายถึงมลทินอย่างยิ่ง ชมรมบ้านธรรมะมสพ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ที่ปรากฏในพระไตรปิฎกและอรรถกถา เกื้อกูลต่อความเข้าใจถูกเห็นถูก เป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นของกุศลธรรม ขัดเกลาละคลายความไม่รู้ และกิเลสอกุศลทั้งหลาย สำหรับผู้ที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องได้ฟังพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง เพราะตนเองมากไปด้วยความไม่รู้ ข้อความบางส่วนจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย อิติวตกะมลสูตร มีว่า โมหะให้เกิดความชิบหาย โมหะทำให้จิตกำเริบ ชนไม่รู้สึกโมหะนั้นอันเกิดในภายในว่าเป็นภัย คนหลงย่อมไม่รู้จักประโยชน์ ย่อมไม่เห็นธรรม โมหะย่อมครอบงำนรชนในขณะใด ความมืดตื้อย่อมมีในขณะนั้น ดังนั้นการอดทนที่จะฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงให้เข้าใจขึ้น จึงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ปัญญาเกิดขึ้น เจริญขึ้น ขัดเกลาละคลายมลทินคือความไม่รู้ไปทีละเล็กทีละน้อย ดังนั้นเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกในสิ่งที่มีจริง ตรงตามความเป็นจริงและไม่ประมาทในการศึกษาพระธรรมในชีวิตประจำวัน ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะมสพ ขอเสนอคำว่า ปะระมะมะละ แปลว่ามลทินอย่างยิ่ง มาจากคำว่า ปรมหรือปรมะ แปลว่าอย่างยิ่ง แปลว่าไม่มีอย่างอื่นยิ่งไปกว่า กับคำว่ามละหรือมน คือมลทิน สิ่งสกปรก สิ่งเศร้าหมอง รวมกันเป็นปะระมะมะระ แปลว่ามลทินอย่างยิ่ง สิ่งสกปรกอย่างยิ่ง ไม่มีมลทินอย่างอื่น ยิ่งไปกว่า สำหรับมลทินอย่างยิ่งคืออวิชชาความไม่รู้ เป็นอีกหนึ่งคำที่แสดงถึงความจริงของอกุศลธรรมประการหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต เกิดกับอกุศลจิตทุกขณะ สะสมสืบต่ออยู่ในจิต ตราบใดก็ตามที่ยังมีอวิชชาอยู่ ก็ยังเป็นเหตุให้ทำกรรมที่ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ทำให้ท่องเที่ยววนเวียนไปในสังสารวัฏต่อไป เป็นมลทินอย่างยิ่ง ผู้ที่จะดับมลทินประเภทนี้ได้หมดสิ้นคือพระอรหันต์ ข้อความในพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท แสดงมลทินอย่างยิ่งคืออวิชชาดังนี้ ความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้ทาน อกุศลธรรมทั้งหลายเป็นมลทินของสัตว์ทั้งหลาย ในโลกนี้และโลกหน้า เพราะอัตถะว่าเป็นเครื่องยังสัตว์ให้พินาศ แต่อวิชชาเป็นมลทินอย่างยอดยิ่งกว่ามลทินทั้งปวง เมื่อกล่าวถึงมลทินแล้ว ย่อมเป็นความไม่บริสุทธิ์ เป็นความเศร้าหมอง เป็นความมัวหมอง ไม่เว้นแม้แต่ความมัวหมองเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน คือกิเลสทั้งหลายทั้งปวง เป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออวิชชา เป็นมลทินที่ยิ่งกว่ามลทินทั้งหลาย คนที่ยังมีกิเลสอยู่จะกล่าวว่าตนเองไม่มีมลทิน เป็นผู้ปราศจากมลทินไม่ได้ เพราะเหตุว่าบุคคลผู้ที่ไม่มีมลทิน เป็นผู้ที่ปราศจากมลทินโดยประการทั้งปวง คือพระอรหันต์เท่านั้น กิเลสทั้งหลายทั้งปวงย่อมทำให้จิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส สำหรับผู้ที่ยังเป็นปุถุชนในชีวิตประจำวันในภพนี้ชาตินี้ ก็ยังไม่พ้นไปจากกิเลสใดๆเลย เป็นผู้ถูกกิเลสกุ้มรุมเกือบจะตลอดเวลา เพราะถ้าความดีไม่เกิด ก็เป็นโอกาสที่กิเลสจะเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ ทำให้จิตเป็นอกุศล แปดเปื้อนจิต ทำให้จิตเศร้าหมอง ซึ่งไม่เพียงแต่ในชาตินี้เท่านั้นที่มีกิเลสมาก โดยมีอวิชชาความไม่รู้เป็นหัวหน้า เมื่อย้อนกลับไปในอดีตชาติอันยาวนานที่ผ่านมา ก็มีกิเลสมาก มีความไม่รู้มากเหมือนกัน สะสมสืบต่อจนมาถึงปัจจุบันชาตินี้ ทำให้ไม่รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกายและทางใจ ทันทีที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกาย ก็ติดข้องพอใจหรือโกรธขัดเคืองไม่พอใจแล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่ากิเลสที่สะสมมามีมากเหลือเกิน หนักมาก กำลังจมอยู่ในสังสารวัฏ ยังไม่มีเรี่ยวแรงที่จะออกจากสังสารวัฏไปได้ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นคำหวังดี เป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูล เป็นประโยชน์ ทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นกัลยาณมิตรสูงสุด เพราะเหตุว่าทุกคำจริงของพระองค์ ไม่ได้มีความประสงค์ให้ใครเข้าใจผิดเลยแม้แต่น้อย แต่พระองค์ทรงแสดงธรรมะ โดยนัยยะต่างๆมากมายหลากหลาย โดยประการทั้งปวง ที่จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษา ค่อยๆเข้าใจขึ้น เข้าใจในความเป็นจริงของธรรมะตามความเป็นจริง แม้แต่ในเรื่องของอวิชชา ซึ่งเป็นความไม่รู้ พระองค์ทรงใช้พยัญชนะมากมายที่แสดงถึงความจริงของธรรมะประเภทนี้ ซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ไม่รู้สิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริง เป็นสภาพธรรมะที่ทรงไว้ซึ่งลักษณะของตนคือไม่รู้ตามความเป็นจริง ไม่เปลี่ยนแปลงลักษณะเป็นอย่างอื่น เป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้น อวิชชาความไม่รู้ก็ได้แก่ ไม่รู้ในสภาพธรรมะที่มีจริงในขณะนี้ว่าเป็นธรรมะ ไม่ใช่เรา สำหรับสิ่งที่มีจริงนั้นมีจริงๆในทุกขณะนี้ ทุกขณะตั้งแต่เกิดจนตายไม่พ้นจากธรรมะเลย ไม่ต้องไปแสวงหาธรรมะที่ไหน เพราะมีจริงทุกขณะ ไม่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรมะโดยนัยยะใดๆก็ตาม ก็ไม่พ้นไปจากธรรมะที่มีจริงในขณะนี้ ขณะนี้มีธรรมะเกิดขึ้นเป็นไป ไม่มีขณะไหนเลยที่ไม่ใช่ธรรมะ อกุศลจิตทุกขณะทุกประเภทเกิดเพราะอวิชชา ซึ่งเป็นความหลง ความไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล ไม่รู้ว่าอะไรเป็นผลที่มาจากเหตุ ไม่รู้โดยประการทั้งปวง ความเป็นจริงของอวิชชาไม่เปลี่ยนแปลงลักษณะเป็นอย่างอื่น เกิดขึ้นเมื่อใดย่อมทำกิจหน้าที่ไม่รู้ความจริงเมื่อนั้น ที่สัตว์โลกทั้งหลายยังท่องเที่ยว วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏก็เพราะยังมีอวิชชาอยู่นั่นเอง ถ้าเป็นผู้ที่สามารถดับอวิชชาได้หมดสิ้นถึงความเป็นพระอรหันต์ก็จะไม่มีการเกิดอีกในสังสารวัฏเป็นผู้สิ้นทุกข์โดยประการทั้งปวง พระธรรมทั้งหมดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เพื่อความเข้าใจถูกเพื่อเห็นถูกตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่เนื่องจากสะสมความไม่รู้มานานแสนนาน ก็ยังมียึดถือว่าเป็นเราอยู่เป็นเราที่เห็นเป็นเราที่ได้ยิน เป็นเราที่คิดนึก เป็นเราที่ต้องการสิ่งต่างๆเป็นต้น แต่ตามความเป็นจริงก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น มีจริงๆตามเหตุตามปัจจัยซึ่งไม่ใช่เรา พระธรรมทั้งหมดเพื่อให้รู้ความจริง ไม่ว่าจะเป็นขณะไหนก็ตาม ขณะเห็นก็จริง แต่ยังไม่รู้ความจริง ขณะกำลังได้ยินก็จริง แต่ยังไม่รู้ความจริง ขณะกำลังคิดก็จริง แต่ไม่รู้ความจริง อวิชชาเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ เป็นความไม่รู้ ไม่เห็นความจริง เป็นสภาพที่หุ้มห่อไว้ ทำให้ไม่รู้ความจริง อวิชชาเป็นเรื่องใหญ่เพราะสะสมมาอย่างมากและยาวนานในสังสารวัฏ และเป็นมลทินยิ่งกว่ามลทินทั้งหลายทั้งปวง หนทางเดียวที่จะค่อยๆละคลายอวิชชาให้เบาบางลงได้ คือการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง สะสมปัญญาซึ่งความเข้าใจถูกเห็นถูกไปตามลำดับ ไม่ละทิ้งโอกาสสำคัญในชีวิตนั่นก็คือการฟังพระธรรม มีโอกาสฟังก็ฟัง มีโอกาสอ่านก็อ่าน มีโอกาสสนทนาก็สนทนา มีโอกาสสอบถามในเรื่องของธรรมะก็สอบถาม ทั้งหมดนั้นเป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด จึงควรอย่างยิ่งที่จะได้เริ่มสะสม อบรมปัญญาตั้งแต่ในขณะนี้ ค่อยๆเริ่มเข้าใจความจริงของสิ่งที่มีจริงในขณะนี้ โดยที่ไม่ขาดการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ไม่ประมาทในแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ปะละมะมะละ แปลว่ามลทินอย่างยิ่ง ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ 867